โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับโชคก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ นี่นะครับ กับนี่ งานครับ คันนู้นคันนี้ไม่ใช่อู่ผมนะครับ อู่อื่น อู่อื่นนะครับ แล้วก็นี่ ก้อยครับ ก้อย ก้อยครับ ก้อย นะครับ วันนี้ก็ เอาแบบสั้นๆรวบๆเลยเนาะ ก็สำหรับท่านที่ ไม่เข้าใจนะ จ่อยจ่อย ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาผมก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ก็ งานผมนะครับ ขอคุยแบบจบๆแล้วก็ง่ายๆนะครับ งานผมนะครับ ลูกค้าผมเยอะแยะนะครับ เยอะแยะนะฮะ ลูกค้าผมแถวบ้านนี่ก็ทำจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เขาก็รู้ว่าผม ซ่อมรถแนวไหนแบบไหนนะฮะ ก็ คุณไม่รู้หรอกนะครับ ไอ้ใครที่คอมเมนต์มาแบบว่า มันควรจะเป็นราคาเท่านี้แพงนะครับ คุณไม่รู้หรอกครับว่าผมทำงานแบบไหน แล้วก็ผมกับลูกค้าคุยกันยังไงนะครับ วิดีโอ คลิปมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะไม่คุยเรื่องราคานะครับ ผมจะไม่เปรียบเทียบเรื่องราคา พอเปรียบเทียบเรื่องราคามันเหมือนดาบสองคมนะครับ มันทำให้เราเนี่ย กลายเป็นว่าพูดเปรียบเทียบนะครับ ของคน เราพูด ในเรื่องในผมก็พูดในเรื่องราคาเกี่ยวกับเรื่องการทำเรื่องอะไรคร่าวๆ นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมให้อะไรลูกค้าบ้างนะครับ ผมตามใจลูกค้าแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ ช่วยลูกค้า save เงิน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ จริงๆผมก็ไม่อยากจะ save แล้วก็ผมก็ไม่อยากจะมา ตามใจลูกค้าอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าการเห็น หัวอกคน นะครับ การเห็นหัวอกคนความยากลำบากของลูกค้าในการทำงาน ทำมาหากิน หาเงินมาซ่อมรถนะครับ นะฮะมันทำให้ผมต้องแบบว่า ให้ลูกค้ามีทางเลือกนะครับ มันให้ลูกค้ามีทางเลือก แล้วก็ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยอะไรประมาณนี้ ผมก็จะคุยก่อนทุกครั้งนะครับ ผมทำคลิปหลายๆคลิปก็ไม่อยากให้ลูกค้า ต้องมาฝังใจเชื่อผมนะครับ ผมก็บอกหลายๆคลิปแล้วว่า ไม่ต้องเชื่อนะครับนะฮะมันก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับ เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ถ้าดูแล้วมันขัดใจนะครับ มันไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์ ก็ผ่านไปนะครับ นะฮะมันก็มีแต่ประเภทที่ชอบคอมเมนต์ นู่นนี่นั่นนะครับนะฮะราคานู้นแพงราคานี้แพงนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาทำมันยังไงถึงจะถูกนะฮะนะครับ นะฮะต้องดูลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าผมก็แต่ละคนเขาก็ไม่ได้โง่นะครับ เขาก็เช็คราคามาหมดแล้วนะครับอะไรที่ลูกค้าซื้อมาเอามาให้ผมทำก็ได้นะครับ นะฮะเอามาให้ผมทำก็ได้เอามาให้ผมเปลี่ยนผมก็ทำให้หมดนะครับลูกค้าแถวบ้านผมเยอะ นะครับ ลูกค้าแถวบ้านผมก็เยอะแล้วจริงๆนะครับผมก็ไม่ต้องทำคลิปก็ได้นะครับไม่ต้องทำ YouTube ก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีรายได้นะครับ แต่อะไรที่ เราแบ่งปันได้ผมก็แบ่งปันนะครับแต่ไอ้ แบบคอมเมนต์ไม่กี่คอมเมนต์เนี่ยมันทำให้ผมไม่อยากทำช่องนะครับ นะฮะก็สาแก่ใจพวกคุณนะครับสาแก่ใจคุณนะฮะ คอมเมนต์ ผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับคนอื่นเขามีรายได้ใครคอมเมนต์ด่ายังไงเขาก็ไม่สนแต่ของผมเนี่ยใครคอมเมนต์ด่าเนี่ย คุณนะครับจะทำให้ คนอื่นเขา เดือดร้อนหมายถึงว่าอะไรรู้ไหมผมก็จะไม่บอกอะไรทั้งนั้นแล้วครับ ก็คุณก็ไปเสียเงินเอาแบบ ช่างที่เขาทำตามระบบของเขานะฮะเขาว่าหมื่นก็ว่าหมื่นนะครับ เขาว่า5,000ก็ว่า 5,000 หมื่นก็ว่าหมื่น 20,000ก็ว่า 20,000ทั้งที่มันเป็นแค่นิดเดียวนะครับ คุณก็ไปเจอคนช่างแบบตามระบบแบบนั้นนะครับ ผมบอกเนี่ยกลายเป็นว่าพอผมบอกไปกลายเป็นว่า ช่างเนี่ย อู่อื่นเนี่ยเขา ไม่สามารถทำมาหากินได้ อะไรประมาณนั้นนะครับนะครับ ก็ แพงถ้ารู้ว่าแพง ถ้าคุณคิดได้นะครับคุณฉลาดนะครับคุณก็ เฉยไว้นะครับผ่านไปนะไม่ใช่ว่ามาคอมเมนต์นะ มาคอมเมนต์แบบโง่ๆนะครับคุณไม่รู้แบบว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับกับลูกค้าแล้วก็ผมให้ลูกค้าอะไรไปบ้าง ดูแล้วก็คอมเมนต์มา <laughs> คอมเมนต์แบบโง่ๆ
120
มันจะทำให้ผม เบื่อการทำ YouTube นะครับแดกเบียร์ดีกว่านี่เถอะ ผมไม่สนใจครับเรื่องรายได้ผมโชว์ยี่ห้อให้ดูเลยก็ได้นะครับ นะ เบื่อจริงๆเลยพวกคอมเมนต์นะครับ รู้ดีมาก ไปทำเอง ทำกันเองนะครับ ไม่ต้องมาโทรมาถามกู <laughs> นะ เนี่ย ผมนี่อยู่แบบที่โล่งแจ้งที่สว่าง มองเห็นหน้าเห็นตานะแต่พวกคอมเมนต์มาเนี่ยมองไม่เห็นส้นตีนเหี้ยอะไรหรอกครับ นะ ไม่รู้มันเอาอะไรมาพูดกันนะครับ ควรจะเป็นราคาเท่านู้นควรจะเป็นราคาเท่านี้มันไปทำเองนี่ครับกำหนดเองนะครับ นะ หรือว่ามันขับอะไรผมก็ไม่อยากจะบอกเอ่ยเรื่องรถสาธารณะไม่อยากจะเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดการเหลื่อมนะฮะ การเหลื่อมเรื่องราคานะครับ ก็ ผมกับลูกค้าเนี่ยคุยกันทุกคันนะครับ เคลียร์กันเข้าใจนะครับ รถเสียทำไปแล้วเสีย ให้กลับมาทำกับผมนะครับไม่ใช่ว่าเงียบหาย ปากบอกรับปากว่าจะมาทำแต่เสือกไปทำที่อื่นนะครับนะ ไอ้ลูกค้าประเภทแบบว่าคุยกันเหมือนรู้เรื่องนะครับ เวลามีปัญหาย้ายอู่ไปทำที่อื่น <laughs> กูดู YouTube ด้วยนะครับ <laughs> กูเห็นด้วยนะครับ ไม่สนใจครับมันจะร่ำจะรวยมาจากไหนนะครับคนคุยกันแม่งรู้เรื่องนะครับ ผมทำงานแล้วก็ทำงานนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ไม่มีปัญญาสู้อะไรได้หรอกครับเพราะว่าไม่อยากเอาเงินที่มีเนี่ยไปยอมเสียไอ้เรื่อง ไร้สาระ นี่เสียงเปิดดังเกิบเกิบ เลิกทำช่องแม่งดีกว่าง่ายดีนะว่านะ ไม่ต้องทำแม่งหรอกงานกูก็เยอะอยู่แล้ว
ใช่ต้องทำเลย
ทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ พอกูบอกไปก็กลายเป็น ตัดทางทำมาหากินพวกหาแก่ผลประโยชน์ คิดราคาลูกค้าเท่านู้นเท่านี้ก็ว่ากูแพง มึงเอาส้นตีนอะไรมาคิดก็ไม่รู้
ยังทำเองนี่
กูไม่ต้องทำช่องหรอกทำรถลูกค้าแถวบ้านก็พอแล้ว นะ ง่ายดีว่ะเพราะ ผมก็มีชื่อเสียงผมส่วนตัวของผมมานานแล้ว นะผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเลยหรอกผมก็ไม่ได้เก่งไม่ไปกับใครหรอกแต่เรื่องทำงานเนี่ย ผมก็คุยลูกค้าเข้าใจกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะฮะแบตก็จะหมดอยู่แล้วนะฮะ ก็ เรื่องมันเป็นเรื่องตึงหงิดตึงหงิดติดใจนะฮะ <laughs> จะเอาแบบแบงค์ยางซ่าไหมด่าแบงค์ทุกวันนะครับ แบงค์ยางซ่าเขาด่าทุกวันคนนู้นก็ด่าคนนี้ก็ด่าลุงโทนี่ยังด่า นะ <laughs> ครับ ผมเนี่ยพูดแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนิ่มๆแล้วนะไม่อยากด่าแล้วด่าไปก็เท่านั้นเหนื่อยด่าแล้วเหนื่อย <laughs> นะ ก็ นะครับขอบคุณนะฮะใครเข้าใจก็ขอบคุณนะครับใครที่โทรมาถามผมก็บอกนะฮะ ไม่เชื่อ ถามหลายๆคนก็ได้นะครับที่เขาโทรมานะครับผมทำงานอยู่ผมก็ตอบนะครับ ตอบไปตอบมาคุยแม่งยาวเลย <laughs> นะครับ ก็อย่าว่าเนาะ สำหรับ คนที่คิดต่างก็ไม่เป็นไรนะครับคิดต่างก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็ไม่รู้หรอกคุณก็ไม่รู้หรอกว่า ผมทำให้ลูกค้าผมให้ลูกค้าแค่ไหนอะไรที่ผมเอามา ผมแถมให้ลูกค้านะครับ ผมใส่ให้ลูกค้าเฉยๆไปอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้คิดตังค์ นะ มันก็เลยแถวบ้านผมก็เลยลูกค้าผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ขายบ่
ทำคันหนึ่งก็หลายบาทนะเขาบอก อะไรหลายบาทนะค่าแรงหน่อยเดียวเองนะครับ เบื่อจริงเลยไอ้พวกคลิปง่ายๆคลิปสั้นๆนะครับผมทำงานก็ ไม่มีใครก็รู้หรอกว่าผมแบบไหน มีแต่ลูกค้าที่ทำกับผมตัวต่อตัวนี่แหละเขาจะรู้นะครับว่าผมเป็นแนวไหน ถ้าคนอย่างผมเห็นแก่ได้นะครับ เห็นแก่กำไรนะครับป่านนี้ผมเจ๊งไปนานแล้วนะครับ <laughs> ผมเปิดอู่เป็นสิบปีแล้วนะครับผมไม่ได้เพิ่งมาเปิดนะครับ นะฮะผมใช้มือทำงานนะครับ นะฮะ ใช้มือใช้สมองทำงานนะครับ คนเรามันต้องเห็นใจกันนะครับ นะฮะ ถ้าผมเห็นแก่ได้ผมรวยไปตั้งนานแล้วผมไม่ต้องมา เดินตอกแตกตอกแตกอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะสำหรับการรับชมครับ ป๋องแรกยังไม่ได้กินนะครับ ป๋องแรก ขอบคุณมากเลยครับชนแก้วชนกันหน่อยเปรี้ยวเปรี้ยว ชนแก้วหน่อยนะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ โอ้ยมือเดียวสวัสดีได้ไง เสียมารยาท ต้องวางปั๊บปั๊บปั๊บสวัสดีครับ <laughs>